สวัสดีครับ พี่ <coughs> น้อง FC ที่เคารพทุกท่านนะครับทั้งช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องส่องเอเชียทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนท่านใดที่จะนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อก็สามารถทำได้นะครับจะให้เครดิตหรือไม่ให้เครดิตนะไม่ใช่ปัญหานะครับเราถือว่าสังคมแบ่งปันกันเป็นการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดถึงนี่ก็คือ ในเรื่องของการที่นายฮุนเซนเนี่ยเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้พูดว่านายฮุนเซนเนี่ยพยายามที่จะเจรจากับทางไทยนะครับแต่ส่วนในปราสาทตาเมืองธมเป็นหน้าที่ของนายฮุนมาเน็ตที่เขาจะต้องไปจัดการ ถามว่าอย่างนี้ครับว่า พ่อจะทำอย่างหนึ่งลูกจะทำอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าแบ่งหน้าที่กันไปทำ นะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ชัดเจนครับว่า นายฮุนเซนนั้นนะครับพยายามที่จะ เข้ามามีส่วนในการคุยเรื่องเกาะกูดใหม่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ คนเขมรที่ไปอยู่ประเทศเกาหลีนะครับไปอยู่แคนาดาไปอยู่ออสเตรเลียไปอยู่ อะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยครับถ้าที่ดังๆก็จะมีอยู่3ที่นี้ไอ้3ที่เนี่ย3ที่หัวโจกนะครับที่ฝ่ายค้านของเขมรเองเนี่ยพยายามที่จะไปลบพยายามที่จะไปปั่นไปเล้านะครับไปตีฟูขึ้นมาทำให้คนพวกนี้ออกมากดดันรัฐบาลของนายฮุนมาเน็ต ซึ่งแน่นอนครับนายฮุนมาเน็ตเองเนี่ยจริงๆแล้วก็นะครับก็เหมือนก็จะรู้ตัวนะครับทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาเหมือนก็จะรู้ตัวว่าถ้าเขาเนี่ยลงรายละเอียดลง detail ลึกๆเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะเสียเปรียบนะครับในสิ่งที่เขาขีดเอาไว้นะครับแล้วเส้นที่ขีดนี่นะครับมันไม่ได้เกิดจากฝรั่งเศสมาขีดให้คราวนี้เขมรขีดเองเพียงแต่เขมรเนี่ยนะครับรับนโยบายฝรั่งเศสมาว่าควรจะทำแบบไหนควรจะขีดเส้นยังไงและเท่านั้นเองฮะเรื่องมันมีอยู่แค่นี้ แล้วทีนี้ที่มันเป็นประเด็นเล่าร้อนกันขึ้นมาจนกระทั่ง เบรกตัวรัฐบาลเขมรนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกาะกูดเนี่ยก็คือนะครับสมาชิกประเทศที่อยู่ในกลุ่ม UNCLOS สมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม UNCLOS เนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่ภายใต้การนะครับกำกับดูแลของกฎหมายนะครับกฎหมายทะเลนะครับเรื่องของไหล่ทวีปการขีดเส้นการวัดระยะหาจุดน้ำลงนะครับเมื่อน้ำมันลงแล้วจะเจอจุดไหนก็จะเอาจุดนั้นนะครับจะกากบาทตรงไหนแล้วก็วัดจากตรงไหนนะครับแต่เผอิญของทางการไทยเนี่ยนะครับมันมีการไปวัดเกาะแก่งกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสตรงนั้นทำเสร็จมาตั้งนานแล้วเราจึงไม่มีปัญหาอะไรส่วนกลุ่ม UNCLOS นั้นก็เป็นกลุ่มเรื่องของการที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากที่มันมีปัญหาทางด้านน่านน้ำในหลายๆประเทศเขาก็มีกติกาสากลของเขาอยู่ตรงนั้นซึ่งแน่นอนครับ ประเทศเขมรก็เป็นหนึ่งในชาติสมาชิก UNCLOS แต่ว่าเป็นการลงนามในฐานะว่าฉันรับทราบว่าฉันเป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้นะ แต่ตัวประเทศเขมรเองหรือรัฐบาลเขมรเองเนี่ยเขาไม่ได้ไปลงนามสนธิสัญญายอมรับว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายทะเลสากลนะครับที่กลุ่ม UNCLOS ได้จัดตั้งขึ้นมาซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดสมมติว่าเขมรเนี่ยไปลงนามสนธิสัญญาตรงนั้นเอาไว้เนี่ย นั่นมันก็หมายความว่าเขมรเองก็จะซวยเลยนะครับเส้นที่ขีดไปก็จะเป็นกันว่าเป็นโมฆะหมดเลยคือเจ้ากันไปเลยนะครับเขาก็จะยึดหลักตามเส้นไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขมรเสียเปรียบ1,000,000%เต็มประตูครับคือไปแหกปากโวยวายที่ไหนก็ไม่ได้ ฉะนั้นเขมรจึงไม่ลงนามในสนธิสัญญาและเขมรพยายามที่จะนะครับอาศัยสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมาหาเสียงซึ่งแน่นอนครับในเมื่อฝ่ายค้านแพ้รัฐบาลฮุนเซนมาตลอดในเรื่องของการปั่นให้คนเนี่ย มีความคลั่งชาติมีความรักชาติมีความหวงแหนอะไรของเขาบ้าๆบอๆไปเรื่อยๆนั่นแหละ วันนี้นะครับ นายสมรังสีเนี่ย นะครับตัวแทนฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลของเขมรที่หลบหนีลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ออกมาใช้กระแสตรงนี้มาปั่นให้คนเขมรที่อยู่นอกประเทศเนี่ยนะครับมาสร้างพลังกันมารวมพลังกันสร้างความรักชาติมาทวงผืนแผ่นดินอะไรของเขาก็เรื่อยเปื่อยนะครับจนทำให้รัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ยอยู่ไม่ติดนั่งไม่ติดทั้งที่เขาจะพยายามค่อยๆสร้างค่อยๆคุยค่อยๆที่จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาก็มีแผนการของเขาเนี่ยไอ้เขมรเนี่ยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกฝ่ายค้านรวมถึงคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยครับเอาไฟมาลนตูดจนกระทั่งวันนี้นะครับนายฮุนเซนทนไม่ไหวนะครับก็มีการโพสต์ไว้นะครับใน Facebook ว่าประหนึ่งว่า จริงๆแล้วเขมรนี่ไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับไทยจริงๆแล้วเขมรอยากจะเจรจาอยากจะปองดองกับไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไรฮะเรื่องเกาะกูด ทีนี้วันนี้ที่นายฮุนเซนเนี่ยนะครับมาพูดถึงตรงนี้มาโพสต์เอาไว้ตรง เพจส่วนตัวตรงนี้เนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราอยู่มันกำลังบอกว่า เฮ้ยไอ้เรื่องความขัดแย้งฟังดีๆนะฟังดีๆนะมันเหมือนกับใครพูดก็ไม่รู้นะ ไอ้เรื่องความขัดแย้งในพื้นที่ทางทะเลเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาระหว่างไทยกับเขมร เราสามารถที่จะค่อยๆพูดคุยกันไปได้ค่อยๆกันพาจูงมือกันเดินไปหาจุดที่มันจบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เขมรเป็นกังวลก็คือว่าถ้าเกิดยังมีปัญหาในเรื่องของเขตพื้นที่ในการตีเส้นลากแขวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่จบ ฉะนั้นประเทศไทยก็จะเสียประโยชน์รวมถึงประเทศเขมรก็จะเสียประโยชน์เอาอย่างนี้เรื่องความขัดแย้งทั้งหมดนั้นเรายุติกันไปก่อน เรามาดูซิว่าไอ้ตรงเกาะกูดตรงนี้เนี่ย นะครับ มันมีประโยชน์อะไรบ้างที่สามารถทำให้สองฝ่ายก็คือไทยกับเขมรเนี่ยสามารถที่จะจับมือและพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นไปด้วยกันไปพร้อมๆกันได้ผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับประชาชนทั้งสองประเทศคุณไหมครับว่าคำพูดนี้มันมาเหมือนกับใครพูดก็ไม่รู้แน่นอนครับ วันนี้เขมรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลนายฮุนมาเน็ตเนี่ยใกล้จะตก เขาเรียกว่าสันปันน้ำตาย เลยต้องให้อะไรฮะให้นายฮุนเซนเนี่ยออกมาแถลงออกมาประกาศ ให้คนทั้งโลกเขารู้ว่าจริงๆฉันก็ไม่อยากจะมีปัญหากับไทยแต่ฉันจะอยากจะได้สมบัติตรงนั้นเอามางี้เอามาแบ่งครึ่งกันดีไหมเนี่ยคำพูดเนี่ยผมคุ้นมากเลยนะครับแต่เป็นใครผมไม่รู้นะ นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดเขมรเนี่ยยังดื้อดึงต่อไปยังจะทำเหมือนกับว่ากูไม่สนโลกกูจะยังด้านที่จะขีดเอาตรงนี้กูจะเอาเส้นกูตรงเนี้ย ผมบอกให้เลยนะครับวันนี้กลุ่มอันโคสเขาจี้เขมรแล้วนะครับ กลุ่มอันโครสเขาจี้เขมรให้เอามาลงลายมือชื่อในสนธิสัญญาว่าเขมรต้องถึงเวลาแล้วที่จะต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้เต็มตัว แน่นอนครับถ้าเขมรเข้าไปอยู่ตรงนั้นเต็มตัวเสร็จเลยเข้าทางไทยเลยทีนี้นะครับการขีดสีตีเส้นของเขมรต่างๆก็หายวับไปกับตาทันทีนะครับโดยที่เขาไม่ยึดหลักเขมรเขายึดหลักสากลเลยนี่คือสิ่งที่นายฮุนเซนกลัวแล้วก็นายฮุนมาเน็ตก็กลัวนะครับเพราะวันนี้แผนแบ่งหน้าที่กันไปทำมันไม่สำเร็จพ่อไปทำเรื่องเกาะกูดแล้วตอนนี้ลูกก็มาทำเรื่องตาเมืองธมนะครับแล้วแผนการสองแผนการนี้ก็จะไม่มีวันสำเร็จถ้าเกิดว่าคนไทยยังรักหวงแหนผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและยังยืนยันต่อไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราจะยอมไม่ได้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ารัฐบาลไปตกลง yes โอเคกับทางเขมรว่าเอาละไอ้เรื่องประโยชน์ต่างๆตรงนี้เรามาคุยกันแต่เรื่องของเขตอาณาเขตเรายังไม่คุยนั่นก็หมายความว่าเรายกดินแดนให้เขาไปเรียบร้อยแล้วเพราะถ้าเขาได้ประโยชน์จากตรงนั้นมาตูมเดียวปุ๊บเขาก็จะอ้างสิทธิ์ตรงนั้นทันทีปั๊บเลยเรียบร้อยทันทีฮะเขาเรียกว่านโยบายนี้จะเป็นนโยบายขายชาติเหมือนกับที่เขมรเนี่ยนะครับมีนโยบายยกท่าเรือเลียมและยก4จังหวัดเข้าสู่โปรแกรม CLV แล้วก็จะเพิ่มเติมอีก13จังหวัดนั่นก็คือนโยบายขายชาติเหมือนกันอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับพี่น้องนะฮะวันนี้เขมรเดินลูกนี้แล้วนะฮะไม่รู้ใครไปชี้นำเขาหรือเปล่าฮุนเซนถึงจะต้องออกมาทำแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าดูดีแล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สำหรับใครต้องการเอาไปเผยแพร่ต่อไปนะครับก็ยินดีนะครับส่วนจะให้เครดิตหรือไม่ให้เครดิตนั้นป๋าไม่สนใจนะฮะเอาไปได้ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับส่วนท่านใดที่ต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็สามารถที่จะสแกน QR code หรือไม่ก็เลขที่บัญชีรวมถึงปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ